ค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ เราก็จะนำกำไลทองหนึ่งบาทนะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ไปชมกันค่ะว่ามีลวดลายอะไรสวยๆกันบ้าง เรานำไม้บรรทัดนะคะมาวัดหน้าข้อมือเราแบบนี้เลยนะคะ โดยที่วิธีการวัดนะคะ เวลาคนเราใส่กำไลแล้วเนี่ยเราจะใส่วิวบริเวณใต้ข้อตะตุ่มนะคะ ไปทางข้อมือด้านนี้นะคะ <coughs> อย่างเช่นตัวอย่างของโอนะคะ ขนาดข้อมือของโอก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่ ถึง สี่จุดห้า เซนติเมตรค่ะ ทีนี้เวลาเราเลือกกำไลนะคะ เราควรจะเผื่อให้มีขอบด้านข้างของกำไลเนี่ยอีกสักเส้นผ่าศูนย์กลางเพิ่มอีกสักข้างละ สอง มิลลิเมตรนะคะ โดยขนาดที่เหมาะกับข้อมือของโอเนี่ยควรจะอยู่ประมาณสัก สี่จุดหก ถึง สี่จุดแปด เซนติเมตรค่ะ แล้วจะใส่กำลังดีเลยค่ะ กำไลหนึ่งบาทขนาด ห้าจุดหก เซนติเมตร แบบหลอดเกลี้ยงลงยาลูกปัดสีแดงค่ะ แบบที่สองค่ะ ขนาด ห้าจุดสอง เซนติเมตร ลายนี้นะคะจะเป็นลูกปัดลงยาสีเขียวค่ะ แล้วก็สะ ตัวกำไลจะเป็นงานหลอดเกลี้ยงๆนะคะ ค่อนข้างเล็กค่ะ ดูไม่โปร่งไม่ใหญ่เกินไป แบบที่สามค่ะ แบบนี้นะคะจะอยู่ที่ สี่จุดเก้า เซนติเมตรค่ะ ลวดลายนะคะ ลายก็จะเป็นลายเลเซอร์ลายดอกประมาณนี้เลยนะคะ จะเหมาะสำหรับคนข้อมือเล็กค่ะ แบบที่สี่ค่ะ กำไลทองหนึ่งบาท สำหรับเส้นนี้นะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสาม เซนติเมตรค่ะ ลายสวยๆแบบนี้นะคะ ปล้องจะเป็นงานตัดลายแล้วก็เดินแบบเส้นเกลียวทองนะคะ ด้านหน้าเป็นตุ้งติ้ง ถุงทองสองลูกค่ะ กำไลทองหนึ่งบาทแบบที่ห้านะคะ สำหรับแบบนี้จะมีขนาดของตัวกำไลอยู่ที่เส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าจุดหนึ่ง เซนติเมตรค่ะ แบบที่หกค่ะ กำไลจะเป็นงานเกลี้ยงๆนะคะ แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางของวงนี้จะอยู่ที่ ห้าจุดแปด เซนติเมตร ถึง หก เซนติเมตรค่ะ กำไลทองหนึ่งบาทแบบที่เจ็ดนะคะ จะเป็นกำไลแบบเกลี้ยงๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขนาดของวงนี้นะคะจะอยู่ที่ หก เซนติเมตรค่ะ สวมใส่ออกมาก็กำลังสวยเลยนะคะ กำไลทองหนึ่งบาทจ้าแบบที่แปดนะคะ สำหรับแบบนี้ก็จะเป็นแบบลายคล้ายๆคลื่นเกลียวๆค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางของวงที่นำมารีวิวนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับคนข้อมือเล็ก แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ ห้า เซนติเมตรค่ะ ลายนี้ก็พอดีข้อมือโอเลยนะคะ อย่างที่เมื่อกี้รีวิวให้ดูนะคะว่าจะเหมาะประมาณกับข้อมือเท่าใด กำไลทองหนึ่งบาทแบบที่เก้าค่ะ ก็จะเป็นแบบลายคลื่นนะคะ สี่ชั้นแบบเอ่อเส้นขอบนะคะ จะเป็นแบบเงาค่ะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นงานแบบทับลาย แล้วก็มีพ่นทรายจิกเพชรนิดหน่อยนะคะ สำหรับวงนี้นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ ห้าจุดสอง เซนติเมตรค่ะ ค่ะ วงนี้ก็เป็นอีกวงหนึ่งที่ใส่แล้วสวย แล้วก็ดูเรียบไม่แพ้กับวงอื่นๆเลยนะคะ กำไลทองหนึ่งบาทแบบที่สิบค่ะ ลายปีกนกนะคะ แล้วก็มีการเล่นงานสองกษัตริย์ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ สี่จุดแปด ค่ะ แล้วก็ตัวสปริงล็อกจะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถเปิดปิดด้านข้างนะคะ แล้วก็เปิดปิดแบบนี้ได้เลย วงนี้เหมาะสำหรับคนข้อมือเล็กนะคะ โดยเฉพาะแบบอย่างข้อมือโอ้งเงี้ยค่ะ จะค่อนข้างเล็กๆ แล้วเวลาใส่ขนาดนี้ออกมาจะพอดีข้อมือกำลังสวยเลยนะคะ กำไลทองหนึ่งบาทนะคะ แบบที่สิบเอ็ดค่ะ โดยแบบนี้นะคะ จะเป็นลักษณะ อ่า หลอดเกลี้ยงๆนะคะ เงาๆ แล้วก็เป็นหัว หัวบัวไขว้ค่ะ สำหรับวงนี้นะคะ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สี่จุดห้า เซนติเมตรค่ะ กำไลทองหนึ่งบาทแบบที่สิบสองค่ะ สำหรับลายนี้นะคะ จะมีขนาดประมาณ ห้าจุดเก้า เซนติเมตรค่ะ เรามาดูตอนสวมใส่วงนี้กันนะคะ ก็จะเป็นแบบลายที่ดูเล็กๆนิดนึงค่ะ เรียบๆเลยนะคะ ไม่มีห้อยตุ้งติ้งใดๆ กำไลทองหนึ่งบาทแบบที่สิบสามค่ะ วงนี้น่ารักมากเลยนะคะ บริเวณลายดอกเนี่ยจะเป็นงานล้อมพลอย แล้วก็ลงยาตรงกลางนะคะ ด้วยสีชมพูพาสเทลค่ะ เอ่อ ส่วนของกำไลนะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นงาน เอ่อ ทองแบบตันๆนะคะ เหลี่ยมๆตันๆเลย สองข้าง เกลี้ยงๆเงาๆ สำหรับวงนี้นะคะ จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางของกำไลอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง เซนติเมตรค่ะ กำไลทองหนึ่งบาทแบบที่สิบสี่กันแล้วนะคะ ไปอย่างไวเลยนะคะ ให้ดูลวดลายกันแบบชัดเจน วงนี้นะคะจะเป็นตุ้มไขว้ค่ะ ขากำไลจะเป็นแบบเกลี้ยงๆนะคะ ตัวเปิดปิดเป็นงานตะขอ ซึ่งแบบแข็งแรงแล้วก็หลุดยากที่สุดนะคะ สำหรับวงนี้นะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดสอง เซนติเมตรค่ะ กำไลทองหนึ่งบาทแบบที่สิบห้าค่ะ แบบนี้ก็จะเป็นแบบหัวบัวนะคะ ลงยาสีเขียวนะคะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนข้อมือเล็กแบบโอเนี่ยแหละค่ะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของวงนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อ สี่จุดเก้า ถึง ห้า เซนติเมตรนะคะ ประมาณนี้ใส่แล้วก็จะคลุกคลิกนิดหน่อยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เกลี้ยงๆแบบที่สิบหกกำไลหนึ่งบาทค่ะ วงนี้นะคะ บริเวณหัวจะเป็นงานลงยานะคะ สีแดงเงาเงามันมันทาเล็บสีแดงนี่สวยมากเลยค่ะ วงนี้นะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็จะอยู่ประมาณ สี่จุดเก้า ถึง ห้า เช่นกันนะคะ ซึ่งจะพอเหมาะพอดีกับคนข้อมือเล็กๆแบบโอเลยค่ะ กำไลทอง หนึ่ง บาทค่ะ ลายใบ clover นะคะสำหรับใบ clover รุ่นนี้จะเป็นลงยาสีชมพูพาสเทลค่ะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งจะเป็นงานฝังพลอยสวยๆค่ะ วงนี้ค่ะทุกคนจะมีขนาด ห้าจุดสอง เซนติเมตรนะคะ แบบที่ สิบเจ็ด ค่ะ วงนี้ก็จะเป็นงานแบบลายหัวใจนะคะ หัวใจแม่กุญแจ ลงยาสีเขียวแล้วก็สีแดงค่ะ มีสองสี วงนี้นะคะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของกำไลอยู่ที่ ห้าจุดสอง เซนติเมตรค่ะ กำไลทอง หนึ่ง บาทแบบที่ สิบแปด นะคะ แบบลายหัวใจฝังพลอยค่ะ ตัวนี้ไหล่ก็สวยนะคะ ไหล่กำไลก็สวย แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแหวนเกี้ยงนะคะ แล้วก็ถ้ามองมุมมองด้านข้างจริงๆนะคะ ด้านในจะเป็นทรงแบนๆค่ะ แล้วก็มีตัวล็อกบริเวณนี้ให้ด้วยนะคะ สำหรับวงนี้นะคะ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าจุดสาม เซนติเมตร มีใครใส่ได้นะคะ เส้นนี้ลายสวยแล้วก็เก็บงานได้ดีมากเลยนะคะกำไลทอง หนึ่ง บาทแบบที่ สิบเก้า นะคะ สำหรับลวดลายนี้น่ารักและสวยมากเลยค่ะ ลงยาสีแดงรูปโบนะคะ สำหรับวงนี้นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหนึ่ง เซนติเมตรค่ะ ลายสวยมากเลยนะคะ กำไล หนึ่ง บาทแบบที่ ยี่สิบ ค่ะ เป็นลายดอกเดซี่นะคะ มีสองสีค่ะ จะมีสีชมพูและสีขาวนะคะ ต่างกันนิดนึง ต่างกันที่สี ขาวจะไม่เป็นขาวที่เป็นขาวสว่างๆนะคะ จะขาวออกครีมนิดนึง สีหวานแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ ตัวของดอกเดซี่สีชมพูนะคะ ก็จะมีเข้ามาค่อนข้างหลายขนาดพอสมควรเลยค่ะ ก็จะเรียบๆเกลี้ยงๆน่ารัก นี่เป็นส่วนของสีขาวครีมนะคะ หรือขาวขาวมุกนะคะ สวยมากนะคะ มีหลายไซส์เช่นกันค่ะกำไล หนึ่ง บาทแบบที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เป็นห้อยโลมาสักคู่นะคะ วงนี้จะเส้นผ่าศูนย์กลางค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ เวลาโอใส่แล้วก็จะดูหลวมเล็กน้อยค่ะ ตัวล็อกนะคะจะเป็นงานตะขอค่ะ ก็จะอาจจะเหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณสัก สิบหกจุดห้า ถึง สิบแปด น่าจะใส่ได้ค่ะ แบบที่ ยี่สิบสอง ค่ะ กำไลลายตะปูสองกษัตริย์นะคะ น่ารักอีกหนึ่งลวดลายเลยค่ะ เส้นนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของข้อหน้าข้อมือนะคะ ประมาณ หก เซนติเมตรนะคะ สามารถใส่ได้ นี่ค่ะ แบบที่ ยี่สิบสาม ค่ะ เป็นกำไลท้องปลิงนะคะ งานก็คือจะเป็นแบบหน้าโค้งๆ แล้วก็ตัดลายแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้ รุ่นนี้นะคะ เวลาสวมใส่ออกมาก็จะเป็นทรงประมาณนี้ จะไม่มีตัวล็อกนะคะ ซึ่งอันนี้คำแนะนำก็คือให้ดูเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ซึ่งจะมีหลายไซส์ก็เช่นกันค่ะ เวลาเราใส่แล้วอย่าให้บริเวณนี้ห่างมากเกินไปนะคะ หนึ่ง เกิดความไม่สวย สอง หลุดจากข้อมือได้ง่ายนะคะ ก็แนะนำว่าให้ใส่แล้วดูชิดกันนิดนึง ไม่ ไม่ควรจะเกิน หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ รุ่นนี้ แบบที่ เอ่อ ยี่สิบสี่ นะคะ ลายคอนโด สองชั้นนะคะ ลายนี้ก็จะเป็นขนาดเหมาะสำหรับคนข้อหน้าข้อมือประมาณ ห้าจุดหก นะคะ โดยที่ตัวกำไลจริงๆจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปด ห้าจุดเก้า ค่ะ แบบที่ ยี่สิบห้า นะจ๊ะ แบบนี้ก็จะเป็นลาย Infinity นะคะ ซึ่งจะมีสองสีค่ะ สีทองล้วน นี่ค่ะ แล้วก็สองกษัตริย์ค่ะ สีทองล้วนนะคะ เส้นนี้ก็จะมีวงนี้นะคะ จะมีขนาดประมาณ ห้าจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ตัวล็อกเป็นแบบสปริงสองข้างเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าตอนใส่งานสองกษัตริย์จะสวยกว่าแบบเมื่อสักครู่หรือเปล่านะคะ เมื่อสักครู่ก็จะเป็นสีทองล้วน วงนี้เช่นกันค่ะ ขนาดหน้าเส้นผ่าศูนย์กลางก็จะ ห้าจุดห้า จ้า แบบที่ ยี่สิบหก นะคะ แบบนี้จะเป็นแบบลาย โอ โอ นะคะ เป็นกำไลหน้าเหลี่ยมค่ะ ด้านข้างก็จะมีตัดลายเล็กน้อยนะคะ สปริงล็อกตัวนี้จะเป็นสองตัวจ้ะ วงนี้สวมใส่ออกมาค่อนข้างเท่แล้วก็ดูดีอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยมากนี่ค่ะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ เซนติเมตรค่ะ แบบที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เป็นกำไลน็อตนะคะ งานตรงกลางขอบจะเป็นงานสีทองค่ะ ตัวเรือนจะเป็นสีทองทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็บริเวณด้านหน้านะคะ ตรงที่เป็นลายเหลี่ยมลุ้งเนี่ยค่ะ เขาจะทำเป็นงานเลเซอร์ทองคำขาวเอาไว้ให้ดูแบบงานไฮ ดูงานทันสมัยขึ้นนะคะ วงนี้นะคะใส่ออกมาดูเรียบแล้วก็เท่นุ่มๆมากๆเลยนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของวงนี้ที่เรามีอยู่ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าจุดสาม เซนติเมตรค่ะ แบบที่ ยี่สิบแปด ค่ะ กำไลแบบนี้นะคะ จะเป็นงานสานแบบนี้เลย นี่ค่ะ สานลักษณะสานก็คือจะสานเป็นแบบรูปลายเกลียวๆนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นงานลักษณะเราเรียกว่าตัว C แล้วกันนะคะ ก็คือไม่มีตัวล็อก เวลาสวมใส่ใช้งานเอาเข้าด้านข้างข้อมือแบบนี้นะคะ หันข้อมือด้านข้าง อย่าหัน แล้วก็ค่อยพลิกกลับด้านหน้าค่ะ จะสวมใส่ง่ายนะคะ แล้วก็บีบให้เข้ารูปทรงข้อมือสวยๆแบบนี้ นี่ค่ะ วงนี้นะคะ โอเซตไว้ที่ ห้าจุดสาม เซนติเมตรค่ะ ระยะห่างบริเวณตัว C ตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ราวๆ หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าข้อมือเล็กก็บีบเข้าไปให้ชิดกันมากขึ้น ก็จะสามารถใส่ได้พอดีพอดีสวยงามค่ะ กำไลชาโบน่านะคะ แบบที่ สิบเก้า คือตัดขอบเงาแล้วก็กางจิกเพชรนะคะ ตลอดรอบวงเลยค่ะ เป็นประมาณนี้ วงนี้นะคะจะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ห้าจุดสอง เซนติเมตรนะคะ เวลาใส่ก็จะเรียบเท่มากเลยค่ะ กำไลทองหนึ่งบาทแบบที่สามสิบค่ะตัวนี้จะเป็นแบบทรงกลมๆอย่างนี้นะคะมีตัวล็อกเปิดปิด วงนี้จะมีการเล่นลวดลายนะคะแล้วก็ทำสีแบบสองกษัตริย์นิดนึงค่ะตัวนี้ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ราวๆ ห้าจุดสาม เซนติเมตรค่ะ กำไลทองหนึ่งบาทแบบที่สามสิบเอ็ดนะคะจะเป็นหน้าเหลี่ยมนะคะแล้วก็ ตัดลายคล้ายๆแบบงานล้อแม็กอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็มีตัวล็อกให้นะคะหนึ่งชั้นสำหรับวงนี้นะคะจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่หกเซนติเมตรค่ะ กำไลทองหนึ่งบาทแบบที่สามสิบสองนะคะรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบงานตัดลายเงาเงา ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของวงนี้จะอยู่ที่ ห้าจุดห้า เซนติเมตรค่ะ นี่ค่ะเมื่อสวมใส่ออกมานะคะจะดูแบบเงาวาบมากๆเลยนะคะเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบงานที่แบบลายวิ้งวิ้งหน่อยนี่ค่ะ กำไลทองหนึ่งบาทแบบที่สามสิบสามค่ะจะเป็นงาน ตัวกำไลจะเป็นลายเปียนะคะลายเปียก็จะมีการทับลายตัดลายในตัวค่ะแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นลายหัวใจนะคะสำหรับวงนี้นะคะก็จะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเหมาะสำหรับคนเอ่อหน้า เส้นผ่าศูนย์กลางค่ะ ห้าจุดแปด นะคะก็อาจจะเหมาะสำหรับคนข้อมือหน้าข้อเส้นผ่าศูนย์กลางข้อมือที่วัดได้ ห้าจุดห้า แล้วก็ ห้าจุดแปด ค่ะ แบบที่สามสิบสี่ค่ะกำไลเกลียวนะคะทรงนี้จะค่อนข้างตันนิดนึงค่ะเห็นไหมคะวงนี้ใส่ออกมาดูเล็กมากๆค่อนข้างเป็นกำไลที่ดูตันเอ่อที่ตันนะคะไม่ใช่ดูตันอ่านี่ค่ะลายก็จะเดินลายเกลียวประมาณนี้ นะคะตัวล็อกก็จะเป็นงานตะขอเหมือนกับสร้อยข้อมือนะคะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของวงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหก เซนติเมตรค่ะ กำไลทองหนึ่งบาทแบบที่สามสิบห้าค่ะสำหรับวงนี้นะคะจะเป็นงาน ทำสองกษัตริย์นะคะตัวลวดลายก็จะเป็นลายฉลุรูปหัวใจสลับกันนะคะความหงายความหงาย วงนี้ค่อนข้างจะเหมาะสำหรับคนข้อมือเล็กนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญเวลาเรารัดวัดกำไลเนี่ยค่ะ นะคะเราจะวัดจากวงในของกำไลนะคะไม่ใช่วงด้านนอกนะวงในก็คือขอบขอบในของวงแหวนตรงนี้นะคะ เอ่อวงกำไลค่ะเนี่ยค่ะวัดจากขอบในนะคะอย่างวงเนี้ยพอวัดจากขอบในนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางก็จะได้ราวๆห้าเซนติเมตร วงนี้ก็จะหน้ากว้างนิดนึงนะคะแล้วก็ลายใส่ออกมาสวยมากอีกหนึ่งวงค่ะใครข้อมือเล็กๆนะคะแล้วก็ชอบลายแบบหัวใจแบบนี้นะแพ้ใจอะไรประมาณนี้ค่ะก็วงนี้จัดเลยค่ะมาถึงวงสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะรุ่นนี้นะคะแบบที่สามสิบหกก็จะเป็นงานแบบ ไม่มีรอยต่อนะคะก็คือจะเป็นกำไลแบบลักษณะสวมซึ่งวงนี้เส้นผ่าศูนย์กลางก็จะอยู่ที่ประมาณหกเซนติเมตรนะคะหกเซนติเมตรวงในนะ ประมาณนี้แล้วเวลาใส่ก็จะสามารถสวมลงไปได้เลยซึ่งแบบว่า เอ่อ ต้องเช็คดีๆนะคะ ถ้าเป็นลักษณะกำไลที่สวมแบบนี้นะคะ ให้เราวัด หน้าข้อมือประมาณนี้ นะคะ แล้วก็หรือแบบห่อที่สุดเท่าที่จะห่อได้นะคะ ว่าใส่ลงไปได้หรือไม่ อย่างของโอ้เนี่ยพอทำมือที่ ทรงที่เราสวมกำไลแล้วเนี่ยสามารถสวมวงนี้เข้าไปได้นะคะ แบบแบบสบายๆด้วยนะคะ แต่ว่าเวลาใส่จริงนะคะ ก็อาจจะหกคนที่วัดออกมาแล้วสักประมาณหกกว่าๆก็พอจะยัดเข้าไปได้นะคะ สวมใส่อาจจะยากนิดนึงค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่ง่ายแบบนี้นะคะ มันก็จะหลวมมากๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของทางร้านนะคะ ช่วยกันสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ เราจะนำรีวิวลายสวยๆ ลายดีๆ แล้วก็คำแนะนำดีๆสำหรับทองนะคะ มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ